เริ่ม
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าน้องพลัสจากห้อง p3 faith อันนี้คือเพื่อนรักของฉัน เพื่อนรักของฉันคือปลาทอง ฉันมีปลาทองหกตัว ตัวนี้คือสีเหลืองเหลืองออกส้มๆ แล้วก็มีตัวนี้เป็นสีแดงขาวๆ แล้วก็มีตัวนี้เป็นสีส้มขาวๆหน่อย แล้วก็มีไอ้ตัวนี้มันคือสีทอง แล้วก็มีตัวนี้มันตัวเล็กมาก แล้วก็มันก็เป็นสีส้มๆ ข้างล่างมันคือสีขาว แล้วก็ตัวนี้มันก็คือเหมือนกับตัวนี้มันคล้ายๆกัน แต่แค่ว่าตัวนี้มันอาจจะอ้วนกว่า และก็ปลาทองตัวที่ผมชอบที่สุดคือตัวนี้ไอตัวสีแดงผสมกับสีขาว เพราะว่ามันน่ารักดี แล้วก็เวลาที่ผมให้อาหารผมมันจะให้เป็นหนอนแดง แล้วก็ออกซิเจนอันนี้ผมมันจะปรับเป็นแรงที่สุด เพราะว่านะปลามันเยอะแล้วก็บ่อมันก็ใหญ่ เวลาที่ผมให้อาหารปลามันก็จะลุมขึ้นมา แล้วก็ปลา เวลาที่ว่ามันอะป่วยเป็นโรคผมมันจะแยกบ่อแล้วก็ใส่ยาให้มัน พอเสร็จปุ๊บผมก็ห้ามยุ่งกับมันเลยสี่ห้าวัน และก็เวลาที่ผมเปลี่ยนน้ำเนี่ยนะผมจะใช้เป็นเครื่องดูด เพื่อที่จะไม่ให้ปลามันเวียนหัว หรือว่าตาย และก็พวกนี้ก็คือหินตกแต่งตู้ และก็เวลาที่ว่าอาหารมันเหลือ ผมอาจจะใช้กระชอนตักแบบนี้ ตักขี้ปลาขึ้นมาด้วย บางครั้งผมก็จะตักขี้ปลาขึ้นมา หรือว่าบางครั้งผมก็จะตักอาหารที่เหลือ ส่วนมากเลยผมมันจะตักเป็นขี้ปลา เพราะว่านะ อาหารที่ผมจะให้มันก้อนประมาณเท่านี้ แล้วก็นะ มันก็กินหมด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 เลย ตอนที่ว่ามันขึ้นมากินอย่างนี้ มันจะแต่ว่าทุกตัวมันก็จะขึ้นมาลุมด้วยกันพอเสร็จมันก็จะแย่งกันกิน บางครั้งเลยมันก็จะมีมากัดกันบ้าง แต่ว่ามันก็จะมันก็จะไม่เป็นไร เพราะว่ามันคล้ายๆกับว่ามาเล่นกัน และก็ออกซิเจนเลยผมมันจะให้เป็นสองอัน แต่ว่านะ ตอนเนี้ยออกซิเจนหนึ่งอันมันต้องใช้สำหรับปลาอีกบ่อหนึ่ง ผมก็เลยใช้แค่หนึ่งอันก่อน ปกติเลยถ้าเกิดใช้เป็นสองอันเนี่ยนะ ผมมันจะวางไว้ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็บางครั้งเวลาที่ปลามันว่ายอย่างนี้มันก็จะมีพวกเศษอะไรลอยขึ้นมา ผมผมก็ต้องคอยตักมันเยอะมากๆ สวัสดีครับ โอเคต้องจบเลย